โอเค คลิปนี้มาแบบเรียวๆนะครับ กับมือถือทั่วไปที่ดีไซน์ไม่ทั่วไปนะ อันนี้คือ Nubia Air นะครับเพื่อนๆ โดยราคาที่เปิดมาตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงโปรโมชั่นไม่ถึง เจ็ดพัน บาทนะ เฮ้ย น่าสนใจนะครับ แล้วก็ไม่ถึง เจ็ดพัน บาทเนี่ยได้จอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ความละเอียดหน้าจอนี่ หนึ่งจุด ห้า เค เลยนะ ยังไม่พอนะครับ ได้มาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบเก้า ได้ด้วยนะ โอ้โห นี่ถ่ายรูปใต้น้ำได้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็ดีไซน์นะครับ ความบางนี่แบบสุดปั่นนะ เอากับเขาด้วยนะครับ Nubia เพียง ห้าจุดเก้า มิลเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ แล้วพอดูดีไซน์ด้านหลังผมนี่ฮะเลยนะ <laughs> คือแบบยังปั่นนะดีไซน์ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะ งบราคาไม่ถึง เจ็ดพัน บาทเนี่ย ได้จอ AMOLED นะครับ แรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็ใช้ ห้าจี ได้ ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะดีไซน์ที่บางขนาดนี้ และถ้าถามว่า Nubia เนี่ยมันใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ผมแนะนำตรงนี้นะครับ เราไปดูที่ชิปเซ็ตกันก่อนเนาะ โดยชิปเซ็ตของทาง Nubia เนี่ยเป็น Unisoc ที แปดสามศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ผมจะเปรียบเทียบกับ Dimensity หกพันสามร้อย นะครับ ซึ่งมันน่าตกใจตรงที่ว่า เฮ้ย งานมันงานนี้มาดีนะ ที แปดพันสามร้อย เนี่ย เออ คือแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ นิดหนึ่งนะ แรงกว่าอยู่นิดหนึ่งนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมากแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย เป็นมือถือที่นะครับสำหรับผมนะ ถ้า AnTuTu เนี่ยไม่ถึง เจ็ดแสน เนี่ย เป็นมือถือสำหรับใช้งานทั่วๆไปนะครับ ก็เหมาะเอาไว้ใช้งานโซเชียลนะครับ ถ่ายรูปวิดีโอคอล ใช้แอปธนาคารอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนเรื่องการเล่นเกมเนี่ยผมต้องบอกตามตรงนะครับว่าเล่นได้แค่ อาร์ โอ วี กับ Free Fire นะ ความแรงระดับนี้เนาะ ถ้าเป็นเกมที่ใช้กราฟิกสูงๆเนี่ยก็คงจะต้องปรับต่ำนะครับเพื่อนๆ เอาเป็นว่ามาดูตัวอย่างกล้องของ Nubia ตัวนี้กันนะครับ จากสื่อต่างประเทศนะผมเก็บมาฝากนะครับ ดูไปพร้อมกันเลยนะ ผมคิดว่านะครับ กล้องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเวอร์ไปหน่อยนะครับ ก็ถือว่าถ่ายสวยในระดับหนึ่งเนาะ ห้าสิบ ล้านพิกเซลก็จริงนะครับ แต่คิดว่าเซ็นเซอร์เนี่ยคุณภาพก็ตามราคานะครับเพื่อนๆนะ เนี่ยจะดูแอบโอเวอร์ไปนิดนึงเนาะ แต่ดูรวมๆก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยผมคิดว่าเป็น Full เอช ดี เท่านั้นนะครับ แล้วก็การถ่ายเนี่ยอาจจะมีการสั่นได้ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าก็ตาม rate ราคานะเพื่อนๆ อ่ะ ตัดมาดูเรื่องเกมกันดีกว่าครับ อันนี้ผมคิดว่าเกมเนี่ยน่าจะฝืนไปนะ จากที่ผมดูเบื้องต้นเนี่ยมันออกจะสะดุดอยู่เล็กน้อยนะเพื่อนๆนะ <laughs> อย่างว่านะครับ คือ อ่า ชิปเซ็ตเนี่ยเป็นชิปเซ็ตระดับทั่วไปนะครับเพื่อนๆนะ ดังนั้นเนี่ยใครที่จะเล่นเกมกราฟิกโหดๆเนี่ยผมว่าไม่แนะนำนะ คือกลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ อาจจะชอบสำหรับคนที่ต้องการมือถือดีไซน์บางเบา เน้นใช้งานทั่วไปแบตอึดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งสำหรับผมแล้วก็มองว่า เฮ้ย โอเคนะเพื่อนๆนะ ราคาไม่ถึง เจ็ดพัน เนี่ยได้จอ AMOLED อย่างที่บอกนะ แรมแปด รอม สองห้าหก นะครับ แล้วก็มี ห้าจี ด้วยนะ แถมกันน้ำ ไอ พี หกสิบเก้า ด้วยนะเพื่อนๆนะ โอ้โห ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับตัวนี้ ใครที่ชอบดีไซน์แบบนี้ อยากใช้ Android นะครับ ก็จัดไปได้นะครับ Nubia Air นะครับ สินค้าอยู่ในตะกร้าครับผม และถ้าชอบสรุปสั้นๆ เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ไว้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ